สวัสดีครับ จาก ท.เรซซิ่งช็อปนะครับ อ่า มาตามสัญญานะครับช่วงเย็นๆนะครับวันนี้ รู้สึกว่าจะ เลยเวลามาเยอะพอสมควรนะครับเนื่องจากว่ามีภารกิจนะครับ แต่ยังไงนะครับก็ต้องมาเฉลยนะครับคำถามของเมื่อเช้านะฮะ ก็มี ท่อผ่าหมกนะครับของเวฟร้อยสิบไอนะครับปลายเวฟร้อยยี่สิบห้าเป็นของรางวัลนะครับ อ่ะเรามาดูกันเลยนะครับว่าใครตอบถูกนะครับ อ่ะ นี่ โอ้ตอบมาเยอะมากมายเลยนะฮะ อืม อันนี้เพิ่งตอบ ไม่นานนี้นะฮะเราต้องเลื่อนลงไปข้างล่างให้ลึกๆเลยนะครับ ผมไปแอบดูทีหนึ่งแล้วนะครับ คนตอบถูกนะครับโอ้โหอยู่อันดับต้นๆเลยนะครับ อ่าสุดแล้วนะฮะนี่ อ่าสุดแล้วนะครับ อ่า ก็ สำหรับท่อผ่าหมก เวฟร้อยสิบไอปลายเวฟร้อยยี่สิบห้าใบนี้นะครับ ข้อหนึ่ง ห้าร้อยแปดสิบข้อสอง หกร้อยแปดสิบข้อสาม เจ็ดร้อยแปดสิบข้อสี่ แปดร้อยแปดสิบนะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อหนึ่งนะครับ ใบนี้นะครับมันเป็นปลายเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ แต่ใส่กับเวฟร้อยสิบไอนะครับตัวนี้จะไม่แพงนะครับ มันจะอยู่ประมาณห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับตัวนี้ผมขายไปแล้วนะครับหลายใบนะฮะ อ่า แต่ถ้าเป็นปลายแต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นตัว เวฟร้อยสิบไอ ปลายร้อยสิบไอตัวนี้เลยทั้งดุนนะครับจะแพงนะครับจะอยู่ประมาณแปดร้อยกว่าบาทนะครับถึงเก้าร้อยกว่านะฮะ อ่าแต่ถ้าเป็น เวฟร้อยสิบไอปลายเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับจะไม่แพงนะครับ คำตอบก็คือห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับอ่าหากพี่ๆน้องๆสนใจนะครับท่อใบนี้ก็ สามารถทักสอบถามทางเพจทางไลน์ได้เลยนะครับ มันเป็นปลายเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับเลยไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับสรุปก็คือสรุปก็คือ <coughs> ข้อหนึ่งนะครับผมถูกต้องนะครับคือข้อหนึ่ง ห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับผม อ่าทีนี้เรามาดูผู้ที่โชคดีนะฮะ นี่ อันนี้คนที่หนึ่งนะครับบอกว่า อ่าสุดแล้วนะครับคนที่หนึ่งบอกว่าเจ็ดร้อยแปดสิบบาทอ่าก่อนหน้านี้นะครับเขาไม่ได้ตอบเป็นราคานะครับเขาตอบเป็นหนึ่งนะฮะ เป็นเป็นคอมเมนต์ว่าหนึ่งนะครับแต่ที่จริงแล้วเขาเพิ่งมาแก้ไขตอบว่าเจ็ดร้อยแปดสิบบาทนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับเนื่องจากว่าเนื่องจากว่าผมยังไม่ได้เฉลยนะฮะ เจ็ดร้อยแปดสิบบาทอ่าคนที่สอง หนึ่ง นี่เลยนะครับคนที่สามนะครับ ข้อหนึ่งนะครับห้าร้อยแปดสิบบาท อ่านี่นะครับเห็นแล้วนะครับ เป็นคนที่สามนะครับที่ตอบถูกนะครับ คนที่สามนะครับที่ตอบถูกนะครับ อ่า ถือว่าตอบถูกเป็นคนแรกแต่เป็นคนที่สามที่ตอบนะครับชื่ออะไร ชื่อ ธนวัฒน์ ธนวัฒน์นะครับ กิ่ง กิ่งแก้วนะฮะ ธนวัฒน์กิ่งแก้วนะครับผมอ่าก็ได้เห็นคลิปนี้แล้วนะครับก็พรุ่งนี้ทักมาเลยนะครับวันจันทร์อ่าเดี๋ยวผมจัดส่งให้นะครับขอที่อยู่ขอเบอร์โทรนะครับมาเลยเดี๋ยวจัดให้นะครับ อ่าสรุปนะครับก็ได้ผู้โชคดีแล้วนะครับอ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งของยังไงเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับผมอ่า หรือไม่ก็ส่งสลิปให้ดูนะครับให้พี่ๆน้องๆได้ดูนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ คนที่ไม่ถูกนะครับก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเนื่องจากว่าเรามีแค่รางวัลเดียวนะฮะก็สู้กันต่อไป หนึ่งสัปดาห์นะครับผมก็จะมีของมาให้เล่นแบบนี้นะครับ พี่ๆน้องๆอยากได้อะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับของรางวัลนะครับเอาเป็นสัปดาห์ละครั้งแล้วกันนะครับอ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ
มีอาการขึ้นยังไง